ขณะที่ เรื่องไทยกัมพูชานะตอนนี้ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด่านทั้งหลายแหล่ของเราไม่ว่าจะเป็น จุดผ่านแดนด่านถาวรอะไรต่างๆยังปิดอยู่อย่างครบถ้วน นะ วันนี้ไอ้ใครที่บอกว่าได้ข่าวมาว่าวันที่1พฤศจิกายนด่านจะเปิดเนี่ยนะก็ ไม่ออกมาพูดอะไรแล้ว นะอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยที่เปิดมีแต่โรงเรียนเท่านั้นนะเปิดเทอมด่านยังไม่เปิดนะ ล่าสุดฮุนเซนก็ออกมานะคุยโม้โอ้อวดรายวันนั่นแหละนะสรุปสั้นๆว่าโอ้จะปิดด่านไปเถอะ ปิดไป100 ปี500 ปีก็ไม่เกี่ยวกับเราเราไม่เดือดร้อนนะ คือแน่นอนนะ ฮุนเซนนะไม่เดือดร้อน นะแต่คนกัมพูชาเนี่ยเดือดร้อน นะคนกัมพูชาเขาไม่ได้มีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านแบบครอบครัวของฮุนเซนเนี่ยนะครับ ฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาเนี่ยนะครับก็โพสต์เฟซบุ๊กนะพูดถึงเรื่องการปิดด่านพรมแดนกัมพูชากับไทยนะโพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้ตอนค่ำๆนะ เขาก็พูดถึงเรื่องการที่มีการเซ็น นะ เซ็นมีการลงนามในถ้อยแถลงร่วมกันระหว่างนายกรัฐมนตรีกัมพูชากับไทย นะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป นะ แต่ประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับฮุนเซนก็คือฮุนเซนแหละ นะ มันเริ่มต้นด้วยการชม ว่ารัฐบาลไทยดีนะ มาเซ็นสัญญากับเรานะมิตรภาพนะก็คืบหน้ากันดีนะแต่เนี่ยมันต้องมีแต่ นะ แต่ฮุนเซนบอกว่า เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเปิดด่านชายแดนระหว่างกัมพูชากับไทยอีกครั้งในระยะหลังผู้นำบางคนของไทยได้หยิบยกประเด็นการเปิดชายแดนขึ้นมาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งอาจกลายเป็นประเด็นหาเสียงสำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในประเทศไทย นะเขาบอกว่าคำพูดซ้ำๆของผู้นำไทยรวมถึงของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการเปิดด่านชายแดนเนี่ยสร้างความสับสนให้กับชาวไทยและชาวกัมพูชา ทำให้บางคนเข้าใจผิดและเชื่อว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายร้องขอให้ไทยเปิดด่าน นะ ฮุนเซนบอกว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ประชาชนชาวกัมพูชานอนหลับไปพร้อมกับข้อมูลที่บิดเบือนเช่นนี้ และประชาชนชาวไทยก็เป็นเรื่องภายในของไทยซึ่งอาจจะถูกนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในทางการเมืองการเลือกตั้ง นะ แล้วเขาก็ย้ำว่าประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ย ตั้งแต่ถูกไทยปิดพรมแดนฝ่ายเดียวเนี่ยกัมพูชาไม่เคยร้องขอให้ไทยเปิดพรมแดนอีกเลย หากไทยต้องการจะปิดต่อไปอีก100 ปีหรือแม้กระทั่ง500 ปีก็เป็นการตัดสินใจทั้งหมดของไทย เพราะกุญแจปัญหานี้อยู่ในมือของไทย และการปิดพรมแดนไม่ทำให้กัมพูชาล่มสลาย ตรงกันข้ามกับสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับเรากระตุ้นให้เกิดการเพิ่มขึ้นของสินค้าภายในประเทศที่เข้ามาทดแทนสินค้าไทยคือฮุนเซนจะพูดยังไงก็ได้ นะ เพราะตัวฮุนเซนเองเนี่ยไม่ใช่ประชาชนนะ คนที่เดือดร้อนคือประชาชนคนทำธุรกิจคนค้าขายที่เป็นคนกัมพูชาในระดับพื้นฐาน นะ ฮุนเซนไม่ร้องหรอก นะแต่อาจจะร้องแต่ทำเป็นปากแข็งปากกล้าขาสั่น เพราะการปิดด่านเป็นอาวุธสำคัญของไทยถ้าปิดไปเรื่อยๆมันจะไปกระทบต่อเศรษฐกิจในกัมพูชาแน่นอนคนพอมีความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจ แรงกดดันทางการเมืองมันจะเพิ่มขึ้น นะ วันนี้ฮุนเซนก็มาเหมือนกับ ปลอบประโลมนะ ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่ออกมาพูดแบบนี้ นะครับแล้วก็ปลุกเร้าคนกัมพูชาแต่นานวันเข้านานวันเข้าเนี่ยนะครับไอ้คำพูดประเภทว่าเอ้ยปิดไปเถอะไม่เดือดร้อนเนี่ยคนกัมพูชาฟังแล้วเนี่ยก็กัดฟันกรอดกอด แล้วอยากจะตะโกนว่ามึงไม่เดือดร้อนกูเดือดร้อน กูเนี่ยหมายถึงคนกัมพูชาเขาอยากจะพูดแบบนี้ว่ามึงไม่เดือดร้อนหรอกฮุนเซน นะมึงร่ำรวยมหาศาล แต่คนกัมพูชาส่วนใหญ่เขาเดือดร้อนเขายากจนเขามาทำงานไม่ได้เขาค้าขายไม่ได้ พืชผลทางการเกษตรขนออกมาขายเมืองไทยซึ่งเป็นลูกค้าประจำขายไม่ได้เน่าเสียราคาตกต่ำทิ้งระเกะระกะตามบริเวณชายแดน นะคนกัมพูชาคงอยากจะพูดแบบนี้เต็มแก่แล้วแหละ นะแต่ได้แต่พูดในใจหรือพูดในบ้านตัวเอง เพราะโดยอำนาจเผด็จการของระบอบฮุนเซนเนี่ยมันทำให้เขาเกิดความหวาดกลัวนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของฮุนเซนนะครับ